เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
สวัสดีครับ ด้วยความต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าให้ข้าวไทย และสร้างโอกาสทางธุรกิจ ด้วยการนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาต่อยอดผลิตภัณฑ์ของผู้แทนธุรกิจรายนี้ จนสุดท้ายก็มาลงตัวที่ไอศกรีมไม่ละลาย นวัตกรรมใหม่ที่ไม่เหมือนใครในท้องตลาดครับ
เราต้องการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตผลทางการเกษตร ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยเราหยิบยกตัวข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยขึ้นมาพัฒนา แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มใหม่ให้กับข้าว โดยเฉพาะนะครับประเทศไทยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้เราจะเข้าสู่กลุ่มประเทศ เอ อี ซี เราจะขายข้าวเหมือนเดิมในรูปแบบเดิมๆไม่ได้แล้วนะครับ เราจะต้องมีการเพิ่มมูลค่าข้าวไทยนะครับ ให้ผลิตภัณฑ์ข้าวเนี่ยไม่ใช่แค่ข้าวต่อไป จะต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนทุกชาติทุกเพศทุกวัยสามารถรับประทานได้นะครับ
ด้วยพื้นฐานที่เป็นคนชอบนวัตกรรม และชอบคิดอะไรใหม่ๆออกสู่ตลาดอยู่เสมอของคุณมรุต และหนึ่งในนั้นก็คือไอศกรีมไม่ละลาย ที่ทำมาจากข้าวหอมไทย ซึ่งไม่ว่าจะอยู่ในอุณหภูมิที่สูงมากแค่ไหน ก็สามารถรักษารูปทรงเดิมไว้ได้ไม่เปลี่ยนแปลงครับ ที่บอกว่าไอศกรีมของเราทำจากข้าวหอมมะลินะครับ เวลาทานเนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนทานข้าวเลยหรือเปล่าครับ
ตัวไอศครีมเองเนี่ยจะมีกลิ่นหอมของข้าวหอมมะลินะครับ ซึ่งจะผสมผสานแล้วก็ด้วยความกลมกล่อมกับตัวตัวนมอยู่แล้วนะครับ แต่รสสัมผัสเนี่ยจะคล้ายๆกับเวลาเราทานโมจิ จะมีความหนึบๆ จะเป็นไอศครีมที่ที่ทานแล้วเหมือนกับว่าสามารถเคี้ยวได้ จริงๆเราต้องบอกว่า base ของไอศครีมเนี่ยเรามีรสชาติเดียว แต่เราจะไปเล่นวาไรตี้หรือว่าความหลากหลายที่ตัวท็อปปิ้งแทนนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในเราเรียกว่ากลยุทธ์ในการในการลดความยุ่งยากในเรื่องของสต็อกของเรื่องของหน้าร้านที่ต้องขาย
แล้วการตลาดเนี่ยคุณมารุตเน้นไปทางกลุ่มไหนครับ
ส่วนของตลาดนะครับแน่นอนก็คงจะเน้นกลุ่มที่ชอบทานไอศครีมล่ะแต่ที่สำคัญเนี่ยกลุ่มที่รักสุขภาพ
ด้วยส่วนผสมหลักของไอศกรีมที่ทำจากแป้งข้าวหอมมะลิ ถั่วเหลืองและนม จึงได้คุณค่าทางอาหารมากกว่าไอศกรีมทั่วไป เป็นที่ถูกอกถูกใจกลุ่มลูกค้าที่รักสุขภาพอีกด้วยครับ
ทุกครั้งเนี่ยในการที่เรามีปัญหาเนี่ยทำให้เราต้องคิดที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาหรือแก้ปัญหา เพราะฉะนั้นแล้วอย่างผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่าการที่เรามีปัญหาไอศครีมที่ละลายนะครับพอเราแก้ปัญหาตัวนี้ได้เนี่ยมันก็ทำให้เป็นนวัตกรรมที่เราจับต้องได้
การพัฒนาหรือต่อยอดวัตถุดิบที่มีอยู่แล้ว ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่น่าสนใจ และตอบโจทย์ผู้บริโภคได้อย่างลงตัว คืออีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จนะครับ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิด เพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไป สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ
เพื่อนคู่คิด